สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องสัตว์โลกน่ารักบ้านปาลีค่ะ วันนี้พามาให้กล้วยค่ะ ให้กล้วยกับน้องลิงที่เขาตังกวน จังหวัดสงขลานะคะ วันนี้มาเที่ยวสงขลานะคะ ก็เลย แวะเอาอาหารให้ลิงค่ะ ก็จะกลัวๆนิดนึงนะคะ ลิงเขาก็เวลาเราเผลอเขาก็จะบุกนะคะ ทุกคน มาดูค่ะว่าพี่ลีเอากล้วยให้ลิงแบบหวาดกลัวแบบ
พวกเรา เอาไปคนนั้นกัน เอาไปคนนั้นไปเอาไปมึง กินแล้วพอแล้วไปลูกเอาไป บุกมาเอา
อ่ะตัวเล็กไหมตัวเล็กนู้
ไอ้ตัวเล็ก
นู้
ตัวเล็กเอาลูกวิ่งบนตัวไหน มันหัวตัวใหญ่กันเอา
ตัวเล็ก
ตัวใหญ่มา
ไอตัวเล็กเนอะ
เอา ไป เอาลูกไป มันตกใจเอาไป กับกีฬากลับมา
ไอตัวเล็ก
ยิงกับกีฬาเราเอาตัวเล็กไปตรงนู้นมั้ง กับกีฬาไปมั้งเอาลูกกีฬา
<laughs>
ไปเอาตัวใหญ่มา
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
เอาลูกเอา
สัตว์ไปนู้
ลูกเอาไปลูกไป ไปลงไป ได้เร็วเขาเหี่ยวเลย เอา อย่าลอกกันเอา มาเร็วมาเร็วอย่าขึ้นไปบนนู้นไปนู่น
นู้อยู่โยนไปข้างในนู้พี่
ไปลูกบุกแล้วไป ลูกไปเร็วไป
เอาละโยนไปนู้นู้
ลูกไปลูก แต่มันมาหลับตรงนี้ขึ้นมาลูกแล้วลูกมันลุกมาแล้วไปเร็วไปเร็ว ลูก ต้องกลัว เอา ไปเร็วเอาไปสิไป ไปไปไม่ต้องลุกมาไม่ต้องลุกมาเดินไป เดินไปนู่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 นเอาต้องมัน ไปไป
นู้
เดินเที่ยวมาเร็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 ว พอแล้วพอแล้วไปเร็วเร็วไป เดินมาดาวยิงขึ้นเลย
เอาเบี้ยไปจ่าย กับเบี้ยไปจ่าย เรา มาให้อาหารลิงกันทุกคน นักท่องเที่ยวก็มาให้อาหารลิง
ในมือ
ดูมองตัวอยู่ดูน่าจะอิ่มแล้วตัวข้างบนดูนั่งบนเสาไฟฟ้า ไม่ต้องเข้ามาในรถนะ พี่ดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทไหมมันได้รู้ มันมาใต้ท้องรถนู้ ที่ให้อาหารลิงนี่เขาเรียกเขาอะไรพี่
เขาตังกวน
เขาตังกวนนะคะ มีลิงอยู่นะคะ ลิงเขาตังกวนพามาดูลิงเขาตังกวนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ฮะ มันกลัวจระเข้ <laughs> พี่เอามานี่ เอามานี่พี่ เนี่ย <laughs> พอให้เขาแล้วเขาไม่ไปพี่เหลียว <laughs> เอาจระเข้มาหลอกล่อ เขาจะได้ไปจากถนนนะคะ คือเขากินอิ่มแล้วก็ต้องไปจากถนนนะคะ <laughs> ถ้า คนที่เขาขายนะคะเขาเอาจระเข้เข้ามาไว้ในรถด้วยนะคะเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าถ้าไม่เอาจระเข้มาเขาก็จะไม่กลัวนะคะ
อะไรกับจระเข้
เขากลัวจระเข้เหรอ
เออ
เขากลัวจระเข้
อะไรถึงนู่นเลยเอาจระเข้มาหมดแล้ว
เขากลัวจระเข้นะคะทุกคน <laughs> เป็นตุ๊กตาจระเข้นะคะ
นั่นนู้นก็จระเข้กันนู้น
นี่คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ฟังนู้นก็เอาจระเข้กัน